แหมอยู่ในช่วงรีวิวบ้าน ตูเห็นเขารีวิวกันน่ะตูทำคลิปเดียวอ่ะ โอ้ยเห็นแล้ว ตูเห็นเขาทำกันแล้ว อะไรแล้วมันเป็นแรงให้ตูทำอีกแล้วตูขี้เกียจ ทำไงวะก็ต้องรีวิวห้องก็สภาพประมาณนี้แหละ ห้องแค่เล็กๆเนี่ยนี่ก็โมเดลของเล่นเดี๋ยวจับให้ดู นี่ นี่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  บ้าทีวีจริง ห้องก็ประมาณนี้นี่ตู้เสื้อผ้า นี่ตู้ใส่ผ้าแบบทนุถนอมไม่ให้ใครมาขโมยมั้ง และนี่ก็คือที่เปิดแอร์และนั่นก็คือแอร์และนั่นก็คือพระขอโทษนะครับดีจัง และนี่ก็คือห้องนอนสภาพห้องนอนก็ประมาณนี้และนี่คือที่ที่ผมนอนเกือบจะประจำ เอ๊ะ และนั่นก็คือทีวีเปิดได้แต่ขี้เกียจและนั่นก็คือปลั๊กไฟระยงระยางที่ผมชาร์จในแต่ละวัน แล้วก็สภาพห้องนอนก็คือแกะชั้นผมที่เมื่อก่อนอันด้านล่างเนี่ย เนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้ตรงเนี้ยของน้อง ตรงนี้ตรงนี้ของผม แต่ไม่เอามาแรงตำบอลใส่ด้วยกันทำให้ไม่รู้ของใครเป็นของใครหาชั้น หาชั้นน้องบ้าง หาชั้นตัวเองบ้าง ก็มีแค่นี้แหละห้องนอนนะไม่มีอะไรมากเลย จบแค่นี้แล้วกัน ไอ้พวกไม่ดี แต่ก็ขอขอบคุณพี่ชายอีกทีนะ ที่ช่วยกดไลค์ทุกคลิปเพราะผมก็กดไลค์ทุกคลิปไม่เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าช่อง พี เอ แปด เอ็กซ์ ดี อี ซี อะไรก็ไม่รู้อะ เขาอะกด dislike พี่เอ็กทุกคลิปมาดูแล้ว ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการบาย